จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น
คืนแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาว แวววามวับวาวฉันรักดาวโอ้ดาวแสนซื่อ ไม่เคยลืมจะพ้าดังคำร่ำลือเหมือนคนดังเด่นนามระบือ คนนั้นคือดารา ดาวระยิบอยู่ดูงามละลาน แต่ดาวสามพรานว่าวับวามเด่นงามยิ่งกว่า ตลอดวัน เชิดฉันงามระยับตาฉันและเธอต่างรอเวลา ให้ดาวนั้นมาเป็นของเธอ ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกล งที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออ จะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูล กับคนรักคุณเป็นขวัญดาว ฝันฉันฝันสักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออ จะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูล กับคนรักคุณเป็นขวัญดาว
ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช มีข้าราชการครบเกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวนทั้งสิ้น 54 นาย เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงได้จัดให้มีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ แก่ข้าราชการตำรวจที่ครบเกษียณอายุราชการ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการตำรวจผู้ครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ และเพื่อประกาศถึงศักดิ์ศรี และเกียรติคุณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยความภาคภูมิใจ ความองอาจ ความสง่างาม ที่แต่ละท่านได้ประพฤติปฏิบัติตลอดชีวิตการรับราชการ ให้ปรากฏและจารึกในความทรงจำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการตำรวจที่ยังปฏิบัติที่อยู่ต่อไป สำหรับพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ครบเกษียณอายุราชการนั้น ที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดขึ้นในวันนี้ มีข้าราชการตำรวจที่สมัครใจเข้าร่วมพิธีรับมอบประกาศเกียรติคุณจำนวนทั้งสิ้น 27 นาย และคู่สมรสหรือผู้ติดตามจำนวนทั้งสิ้น 33 ท่าน
ผมในนามของ ข้าราชการผู้เกษียณขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้บังคับบัญชาที่ได้จัดงานเลี้ยงเกษียณ ให้กับข้าราชการตำรวจเนื่องในวาระที่ครบเกษียณใน ปีนี้นะครับก็คือในวันที่ 30 กันยายน 2566 การจัดงานในวันนี้ จัดได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีของตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่พวกกับผมจะต้องหมดหน้าที่ถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไป แต่ด้วยความรักความผูกพันที่มีต่ออาชีพข้าราชการตำรวจก็ยังติดตาตึงใจอยู่ ตราบเท่าทุกวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเล่าร้ายเพื่อประชา
ก็อยากจะเรียนเพื่อนตำรวจหรือพี่ๆที่เกษียณไปนะว่าในยุคนี้นะครับตำรวจเรามีคุณค่า ผู้การเนี่ยเป็นตำรวจโดยสายเลือดแท้นะครับรักตำรวจไม่ให้ใครด้อยค่าเด็ดขาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากให้แขกท่านผู้เกียรติแล้วได้รักและเข้าใจตำรวจแล้วตัวพวกเราเองที่สำคัญที่สุดนะครับพวกเราเนี่ยต้องรักกันด้วยต้องมีความสามัคคีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พวกเราผู้การฝากไว้นะครับขอให้พวกเราสามัครักสามัคคีกันเหมือนครอบครัว ครอบครัวนครศรีธรรมราชก็คือครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเราต้องรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับพอ60 ปีไปแล้วเราก็เสียไปแล้ว เราก็ยังเป็นพี่น้องกันอีกขอฝากพวกเราไว้นะครับว่าตำรวจที่เกษียณแล้วพวกเราที่ยังอยู่ก็ต้องดูแลเขาตำรวจที่เกษียณไปแล้วก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้กับตำรวจที่ยังรับราชการอยู่นะครับผู้การฝากไว้นะครับความรักความสามัคคีรักกันเหมือนคนในครอบครัว ในโอกาสนี้กับผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าราชการตำรวจที่ครบเกษียณอายุราชการทุกท่าน ตลอดถึงครอบครัว จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อกัน ตลอดจนเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำแก่ข้าราชการตำรวจ เพื่อประโยชน์ต่อทางราชการ เสมือนดังที่เคยรับราชการมา และขอให้ทุกท่านระลึกเสมอว่า พวกเรา คือสายเลือดตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอ
จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น